สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวแล้วก็ป้ายยาสร้อย Bvlgari รุ่นนี้นะคะ Save the Children นะคะ แล้วก็เห็นว่าที่เมืองไทยเนี่ยกำลังค่อนข้างฮิตนะที่ตัวเองเห็น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไม่ทราบว่าเป็นเพราะว่าตัวเองนะคะ ให้สร้อยรุ่นนี้นะคะ กับน้องบูมสหรัฐนะคะแชมป์ The Star Idol เป็นของขวัญหรือเปล่า แล้วก็เราก็เลยเริ่มสังเกตไงว่าเอ๊ะเขาใส่หรือเปล่าพอเราสังเกตว่าเขาใส่หรือเปล่า เราก็เลยเห็นว่าดาราไอดอลนักร้องนักแสดงคนอื่นๆเขาก็ใส่กันเหมือนกันนะคะ คือคิดว่า Bvlgari นะคะกำลังทำการตลาดอย่างแบบว่าหนักหน่วงมากนะที่เมืองไทยนะคะ เห็นดารานักแสดงไอดอลทั้งหลายแหล่นะคะ ใส่บ่อยมากเวลาออกงานหรือว่าเวลาออกรายการทั้งหลายแหล่นะคะ ล่าสุดที่เห็นนะก็คือวงน้องบัสอะค่ะใน MV แค่ไหนแค่นั้น แล้วเขาใส่สีดำมันก็จะเห็นเครื่องประดับตรงคอเด่นมากเลยอะคือทุกคนใส่รุ่นนี้แหละ B.zero1 นะคะ แต่ลองไปซูมๆดูนะ รู้สึกว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยใส่เป็นกลุ่ม Fine Jewelry นะ ไม่ได้เป็นกลุ่ม Save the Children นะคะ แล้วเห็นของน้องไมกี้ที่ออกงานนักราชด้วยนะ ใส่ซ้อนกัน2เส้น ซึ่งความจริงรุ่นนี้มันเล่นได้ไง มันสามารถปรับสายได้นะคะทำให้สามารถเล่นใส่ด้วยกันได้ใส่อันเดียวได้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เห็นน้องไมกี้เขาไปออกรายการ เห็นว่าเขาก็ใส่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เห็นน้องเจมีไนน์อ่ะลงใน TikTok ล่าสุดแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นรุ่นเดียวกันเลยกับเนี่ย Save the Children นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะฮิตกันจริงๆอ่ะที่บ้านเราแล้วรุ่นนี้นะคะ Save the Children เนี่ยเอาจริงราคาจับต้องได้สำหรับ Bvlgari นะคะเพราะถือว่าเป็นกลุ่มแบบ costume jewelry มากกว่าที่จะเป็น fine jewelry นะคะ เพราะฉะนั้นราคาจะ drop ลงมาเยอะเลยนะ ถือว่าเป็น good entry level อ่ะสำหรับ Bvlgari เลย คือตอนที่ซื้อให้น้องบูมสหรัฐอะค่ะไม่ได้เห็นของเลยนะ ฝากน้องอาร์มซื้อนะคะ ที่ร้านแล้วก็น้องอาร์มก็คือถือไปเลยนะ จากร้าน Bvlgari ไปที่เมืองไทยอะค่ะ แล้วก็ผ่านไปให้น้องโจ๊กกี้นะคะ เพราะว่ามีของฝากให้น้องโจ๊กกี้ด้วย แล้วเสร็จแล้วก็คือฝากให้น้องฟ้านะ แล้วก็ฝากให้น้องฟ้าเนี่ยไปให้น้องบูมอีกทีนึงนะคะ คือแบบผ่านกันหลายทอดมากเลยนะคะ ไม่เคยเห็นของจริงเลยอะล่าสุดนะคะ ไปเที่ยวบ้านน้องอาร์มค่ะ เห็นของจริงครั้งแรกอะจะบอกว่าของจริงเขาสวยมากเลยอะ craftsmanship เขาสวยมาก งานฝีมือเขาสวยมากเลยเวลามองใกล้ๆอะค่ะ คือมัน detail ต่างๆของสร้อยเส้นเนี้ยสวยมาก ถ้าอยากใส่อันสุดท้ายใช่ไหมมันไม่มีรูก็ใส่นี่เลย
ตึ้ง
นี่ใช่ไหมไม่ต้องเข้ารูครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ใช่ไหม เราจะใส่เข้ารูแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะใส่ข้างนอกรูอย่างเงี้ยก็ได้ ใช่ไหมคือเราไม่จำเป็นต้องใส่เข้าไปในรูเหมือนอันนี้เหมือนกัน
อืม
นี่
ตึ้ง
เต้งใช่ไหมคือมันสามารถใส่ได้หลายแบบหรืออย่างนี้ก็ได้ เห็นน้องบูมเขาใส่หลายครั้งก็รู้สึกว่าcost per wear มันดีมากเลย ถ้าเกิดเราใส่บ่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าใครเป็นติ่งนะจะเข้าใจนะ เวลาเราให้ของศิลปินแล้วเขาใส่ของเราบ่อยๆ เราจะรู้สึกมีความแบบใจฟูอะความฟินนะคะ อันนี้แบบว่าฟินมากอะฟินจนอยากจะซื้อของแบรนด์เนมอื่นๆให้น้องเพิ่มอะไรเงี้ยนะคะ
Baby บางทีก็แอบคิดนิดหนึ่ง Baby No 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 no.
เท้าความนิดนึง คือตัวเองแล้วเนี่ยเป็นคนชอบแบรนด์ Bvlgari อยู่แล้วนะคะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นอย่างเช่นพวก Van Cleef Arpels ที่มันดังๆเนาะหรือว่า Cartier อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยชอบ Bvlgari เหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือเขาไม่ค่อยโหล คนไม่ค่อยใส่กันนะ จะบอกว่าแหวนวงแรกคุณสามีซื้อให้เป็นแบรนด์ที่คุณสามีชอบอะไรเงี้ยเราก็ใส่ติดนิ้วมาตลอดเลย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยใส่เครื่องประดับนะคะ แต่พอเริ่มใส่แบบว่าแหวนแต่งงานแล้วก็ใส่แหวนวงเนี้ยก็เริ่มงอกเงยขึ้นมานะคะ แล้วพอน้องลิซ่านะคะมาเป็น brand ambassador ให้กับ Bvlgari นะคะ ก็มาเต็มเลยนะคะ อยากจะหาแบบ signature arm candy ของตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าจะเห็นคนใส่Cartier Love กับน้องตะปูอะค่ะ คู่กันเยอะมากนะคะ แต่ว่าตัวเองคิดว่าเออมันคนใส่เยอะแล้วอยากจะหาอะไรที่มันค่อนข้าง unique อะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนั้นน้องลิซ่าเริ่มมาเป็น brand ambassador แล้วเราก็ซื้อตอนแรกเนี่ยนะ ที่ได้น้องชิ้นนี้มานะคะ เป็น Serpenti นะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ย Bvlgari เขาจะฮิตอยู่ 2 รุ่นที่คนจะรู้จักนะคะ เป็น signature เขา อันแรกก็คือน้องแบบว่าน้องงูนะคะ Bvlgari Serpenti นะคะ แล้วก็มีน้องแหวนนะ <laughs> เป็นน้อง Bvlgari Serpenti เหมือนกันนะคะ เคยเล่าให้ฟังแล้วแหละได้มาราคาดีมากเลยอะตอนนี้กระฉูดไปแล้วอะเขาใหญ่บึ้มมากเลยเวลาใส่เป็นน้องงูนะคะ ติดมือ คือรุ่นนี้เป็นรุ่น signature ของเขา แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ B.zero1 นะคะ เป็นรุ่นแนวประมาณนี้เหมือนกับเป็นคล้ายๆกับโคโลเซียมอะที่มันเป็นเหมือนกับสนามกีฬาของโรมนะคะ อันนี้ได้มาก็เหมือนกันราคาดีมากนะ ปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ 17,700 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ แพงมากราคากระฉูดขึ้นมาตั้งแต่มีน้องลิซ่าไปเป็น brand ambassador นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะที่น่าสนใจ Save the Children นะคะ ส่วนตัวนะรู้สึกว่าเขาเป็นอะไรที่ฉลาดอะ clever มากเลย คือใช้ดีไซน์ที่มันดูเหมือนรุ่นอื่นๆของ Bvlgari นะคะ แต่ว่าเป็นวัสดุที่ไม่ได้เป็นลักษณะ fine jewelry นะคะ คือพวกที่ใส่อยู่เนี่ยนะคะ เขาเป็น fine jewelry ก็คือเป็นทองแท้นะคะ แล้วก็เป็น precious stone นะคะ หินอัญมณีนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะเพชรด้วยอะไรเงี้ยนะคะ คือรุ่นนี้เขาจะราคา up ขึ้นไปเยอะมากนะคะ แต่พอมันเป็น Save the Children Collection เนี่ย มันจะเป็นลักษณะใช้เซรามิกนะคะ แทน Onyx หรือว่าหินสีดำแล้วก็ในส่วนของที่เป็นเหมือนกับลักษณะทองคำขาวเนี่ยเป็นลักษณะเงินนะคะ เป็น sterling silver แทนนะคะ ซึ่งไม่ถูกจัดว่าเป็นกลุ่ม fine jewelry นะคะ เป็นลักษณะ costume jewelry ราคาจะ drop ลงมาเยอะเลยนะคะ เอาง่ายๆนะสร้อยที่ฮิตๆกันนะคะ เหมือนกับเป็นลักษณะสร้อยแหวนเนี่ย ราคาวันนี้น่าอยู่ที่ 1,080 เหรียญนะคะออสเตรเลียนดอลลาร์ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเป็นกลุ่มที่เป็น B.zero1 ปุ๊บเนี่ย fine jewelry นะคะ ซึ่งเห็นน้องไมกี้นะ ใส่ไปเดินงานพรมแดงนะคะ เส้นนั้นนะคะ เส้นเดียวนะ เส้นบนที่น้องเขาใส่ในรูปนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 5,200 เหรียญกว่าๆนะคะออสเตรเลียนดอลลาร์ เห็นไหมจาก 26,000เนี่ย up ขึ้นไปเลยประมาณ เกือบ130,000นะคะ คือรุ่น Save the Children เนี่ยถูกไปประมาณ 5 เท่านะคะ เมื่อเทียบกับกลุ่ม Fine Jewelry นะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนที่เป็น ring นะเป็นแหวนนะคะ แล้วก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งถ้าจำไม่ผิดเป็นสร้อยรุ่นที่เขาเป็นอย่างเงี้ย Bvlgari Bvlgari นะคะเขาจะเป็นลักษณะกลมๆอย่างเงี้ยธรรมดา แล้วล่าสุดนะเขาออกใหม่นะเป็นลักษณะ B0 Rock นะคะ เป็นลักษณะสีเงินล้วน ซึ่งมันจะเล่นแสงวิ้งตาแตกมากนะคะ มันจะเหมือนกับรุ่นนี้ B0 นะคะ แต่เขาจะทำในส่วนที่เป็นวิ้งวิ้งเนี่ย มันจะมีความวิ้งจากการทำให้มันเหมือนกับเป็นแหลมๆอะในส่วนตัวเนื้อทองเขาอะค่ะ แต่ว่ารุ่น Save the Children นะคะ เขาจะเป็นใช้เงินนะ แต่ว่าเขาจะเล่นในส่วนของดีไซน์นะคะทำให้มันดูวิ้งวิ้งอะเหมือนกับเป็นเพชร แต่ความจริงเขาไม่ได้เป็นเพชรนะเขาเป็นการเล่นแสงจากดีไซน์นะคะ แต่ว่านี่เขาจะมีเพชร2แถวนะ มันก็จะวิ้งขึ้นไปอีกนะคะ อย่างที่บอกไง อันนี้ได้มาราคาดีมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ราคากระฉูดไปแล้วนะ แต่ต้องบอกกันนะว่าของพวกเนี้ย fine jewelry ที่เป็นแบรนด์เนมนะคะ เวลาขายต่อราคาเขาจะตกฮวบอยู่แล้วนะคะ อย่าคิดว่าเป็นการลงทุนนะคะ ยกเว้นว่าเป็นกลุ่มแบบว่า high jewelry ไปเลยนะ หลัก 10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งกลุ่มนั้นก็จะเป็นกลุ่ม super rich ไปเลยนะคะ เราไม่พูดถึงนะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่า Save the Children เนี่ยมันเป็นอะไรที่จับต้องได้สำหรับ Bvlgari นะคะ ไม่ว่าจะเป็น dress up dress down นะ แต่งแบบ casual แต่งแบบ formal นะคะ ใส่ได้หมด แล้วก็ใส่กับเสื้อผ้าได้หลายแบบนะคะ เข้าได้ง่ายกับทุกการแต่งตัวนะคะ แล้วก็เข้าได้กับทุกเพศทุกวัยนะสำหรับความรู้สึกตัวเองนะคะ เลยคิดว่าเขาเป็นอะไรที่น่าใช้สำหรับคุณที่อาจจะสนใจในแบรนด์ Bvlgari แล้วอยากจะลองใช้พวกเครื่องประดับของเขาดูสักชิ้นนะคะ แต่ถ้าเรามีงบเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ อาจจะมองในส่วนที่ว่าเป็น fine jewelry ไปเลยนะ เพราะว่า fine jewelry เนี่ยมันใช้ได้นานนะคะ ตลอดไปแล้วก็สามารถลุยน้ำได้ลุยฝนได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าส่วนตัวเองแล้วเนี่ยเวลานอนเนี่ยก็จะถอดทุกชิ้นออกนะ จะไม่ใส่ติดข้อดีของ Save the Children อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือมันเป็นคล้ายๆกับกึ่งการกุศลนะคะ คือรายได้ส่วนหนึ่งเขาจะมีการบริจาคเข้าไปในมูลนิธินะคะ หรือว่าองค์กร Save the Children นะคะ ช่วยเหลือเด็กได้ทำบุญร่วมทำบุญไปด้วยนะคะ ค่ะ และนั่นก็เป็นรีวิวป้ายยานะคะสร้อย Bvlgari หรือว่าเครื่องแบบอื่นๆนะคะ จากรุ่น Save the Children ของ Bvlgari นั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ